ศักดินาจงพินาศ ศักดินาจงพินาศ และนี่คือเสียงของประชาชนที่มาทวงคืนอำนาจในการร่างรัฐธรรมนูญวันนี้ที่สภาเกียรติกายค่ะ กิจกรรมของเราในวันนี้นะคะได้เดินทางมาจนถึงก้าวสุดท้ายแล้วที่สภาเกียรติกายแห่งนี้ก้าวต่อไปเราจะไปก้าวกันต่อที่สกายวอล์กและจับตาดูผลของการรับร่างรัฐธรรมนูญในค่ำคืนนี้ถ้าฉบับห้าฉบับเดียวที่ไม่เอาสวที่จะรื้อระบบประยุทธ์ไม่ผ่าน นักการเมืองตัวแทนประชาชนที่มายืนตาใสๆตาปริบๆอยู่ตรงนี้จะต้องตอบคำถามเราให้ได้ว่าตกลงพวกมึงยังมีประโยชน์อยู่หรือเปล่า และแน่นอนว่าตอนนี้เพื่อนๆของเราที่เข้าไปในสภานะคะออกมากันครบแล้วนะจ๊ะต้องอยู่เฝ้าจริงๆเพราะไม่แน่ใจว่ามันจะออกกันมาครบหรือเปล่ากี่คนนะคะมาฟังพวกเขากันดีกว่าถึงการอัปเดตเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนที่ยื่นจดหมายในตอนที่ยื่นข้อเรียกร้องของพวกเราในสภาตบมือต้อนรับไผ่ดาวดินค่ะ
ราษฎรเอ้ย ราษฎรเอ้ย เหรอเหรอเช็คเหรอเช็คเช็คประยุทธ์ รัฐธรรมนูญประยุทธ์ ระบอบประยุทธ์สวสองร้อยห้าสิบ ครับพี่น้องครับพวกเรา ทั้งสี่คนนะครับก็เป็นตัวแทนนะครับเป็นตัวแทนในการที่เข้าไปพูดคุยนะครับหลังจากที่เรายื่นหนังสือตรงนี้นะครับ กับวิปฝ่ายค้านและรัฐบาลนะครับเราก็ได้ไปพูดคุยข้างในนะครับการพูดคุยข้างในเนี่ยก็พูดถึงตัวหลักการนะครับว่า เจตจำนงรัฐธรรมนูญเนี่ยตั้งแต่ฉบับแรกเป็นยังไงแล้วก็ข้อเสนอของพวกเราทั้งสามข้อคือยังไงนะครับว่า รัฐธรรมนูญต้องมาจากประชาชนโดยวิธีการสสรนะครับแล้วก็ กลไกสวนะครับกลไกการสืบทอดอำนาจทิ้งนะครับแล้วก็รัฐธรรมนูญควรแก้ได้ทุกหมวดทุกมาตรานะครับเบื้องต้นเนี่ยจดหมายเปิดผนึกที่พวกเรายื่นไปนะครับทางพรรคการเมืองเนี่ยครับรับหลักการนะครับและรับจะไปปฏิบัตินะครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ รับหลักการและรับไปปฏิบัติหมายความว่า เอาเรื่องเหล่านี้นะครับที่จะไปหารือไปพูดคุยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะเห็นนะว่า ในรัฐสภาเนี่ยก็จะมีการใช้ช่องทางนะครับอย่างวันนี้นะครับสิ่งที่เราจับตามองเนี่ยเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะตัดกลไกของสวนะครับซึ่งเราก็ต้องมาดูว่าว่าวันนี้ผลมันเป็นยังไง แต่สิ่งที่ เรารู้สึกและเราคิดว่ามันจำเป็นจริงๆก็คือการเมืองบนท้องถนนการเมืองบนนอกรัฐสภา และวันนี้นะครับไม่ว่า ข้างนอกจะเป็นยังไงนะครับข้างในมันมีผลนะครับการเคลื่อนไหวในปีที่แล้วของเรามีผลต่อรัฐสภา นะครับ และเคลื่อนไหวของเราในอีกต่อไปเนี่ยมันก็จะมีผลเพราะเราจะกดดันมากขึ้นกว่านี้เราจะเรียกร้องให้มากขึ้นกว่านี้เราจะทำให้เสียงของเราดังไปถึงในรัฐสภา นะครับดังนั้นแล้ววันนี้นะครับสิ่งที่พวกเรามายืนยันหลักการสามข้อก็คือข้อหนึ่งรัฐธรรมนูญต้องมาจากประชาชนโดยวิธีการสสรมาจากการเลือกตั้งนะครับข้อสอง ต้องตัดกลไก สืบทอดอำนาจสวองค์กรอิสระต่างๆออกนะครับและข้อสามรัฐธรรมนูญต้องแก้ได้ทั้งหมดทุกมาตราเนี่ย ทางทาง นักการเมืองรับแล้วก็เราคิดว่า เป็น หนทางที่ดีเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราเห็นจุดร่วมตรงกันเราเห็นจุดร่วมตรงกันว่ารัฐสภาไปต่อไม่ได้รัฐสภาติดปัญหาสองร้อยห้าสิบรัฐสภาติดปัญหาของ บทเฉพาะกาลที่ให้อำนาจของสวนี่คือสิ่งที่เป็นจุดร่วมกันนะครับระหว่าง พวกเราราษฎรกับพรรคการเมืองกับผู้แทนในรัฐสภานะครับผมคิดว่า วันนี้นะครับคือการฝังความคิดของเรานี่คือการยืนยันจุดยืนความคิดของเราวันนี้มันเป็นแค่วันแรกครับพี่น้อง ราษฎร วันนี้เป็นวันแรกเป็นวันแรกที่เราออกมานะครับวันนี้เป็นวันแรกที่เรามาปักหมุดความคิด เราปักหมุดทางความคิดวันนี้เราได้ปักไปแล้วสิ่งต่อไปที่เราจะทำคือ ทำกับมันให้จริงจังมากขึ้นเสียงของเราต้องดังมากกว่านี้เสียงของเราต้องกดดันมากกว่านี้เพราะมันจะมีผลต่อรัฐสภานะครับ ผมคิดว่าวันนี้นะครับสิ่งที่พวกเราทำมาตั้งแต่ย่ำรุ่งนะครับแสดงเจตจำนงของคณะราษฎรจนมาถึงการเดินมาที่รัฐสภา ผู้แทนของเราได้รับได้รับทราบและรับฟังแล้วนะครับการต่อไปเนี่ยคิดว่าจะต้องติดตามการเคลื่อนไหวของพวกเราต่อไปการต่อสู้ของพวกเราในเรื่องรัฐธรรมนูญนะครับที่เป็นจุดร่วมณวันนี้เห็นชัดๆว่าอย่างน้อยๆเนี่ยฝ่ายฝ่ายนักการเมืองฝ่ายสสผู้แทนเนี่ยเห็นตรงกันว่าสสสวเนี่ยเป็นปัญหานะครับเพราะฉะนั้นแล้วสว สว ตะโกนให้ดังถึงข้างใน ราษฎร สวสองร้อยห้าสิบสวสองร้อยห้าสิบสวสองร้อยห้าสิบ อะไรที่มันไม่ยึดโยงกับประชาชนก็เอาออกไปใช่ไม่ใช่ ราษฎร วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่มายืนยันหลักการนี้วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่เดินเหนื่อยมาด้วยกัน แต่วันนี้ยังไม่จบเท่านี้นะครับต่อจากนี้ไปห้าโมงที่สกายวอล์กนะครับใครที่จะไปต่อใครที่จะไปเคลื่อนไหวต่อใครที่จะไปแสดงจุดยืนยังมีพลังเหลือไปที่สกายวอล์กนะครับพี่น้อง ห้าโมงเจอกันสกายวอล์กนะครับพี่น้อง ขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนขอเสียงปรบมือให้กับการต่อสู้ในครั้งนี้ขอเสียงปรบมือให้กับการเดินเหนื่อยๆของเราการกลับมาพังงาดของเราในครั้งนี้ วันนี้เป็นบรรยากาศที่ดีมากในการกลับมาของเรามีการร่วมกันหลายเครือข่ายมีร่วมกันต่อสู้หลายอย่างนะครับวันนี้ก็ขอให้บรรยากาศการต่อสู้ เป็นไปด้วยความปิติเป็นไปด้วยความสุขเป็นไปด้วย การดูแลกันและกันอย่างนี้นะครับผมคิดว่าบรรยากาศจะเริ่มกลับมาอีกครั้งนะครับพี่น้องครับขากลับขอชี้แจงอย่างนี้นะครับเรากลับเส้นเดิมนะครับพี่น้อง เรากลับเส้นเดิมนะครับไปเส้นทางนี้นะครับตรงไปตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะมีทีมวีโว่นะครับที่จะดูแลคอยส่งพี่น้องจนถึงคนสุดท้ายนะครับขอเสียงปรบมือให้กลุ่มวีโว่ครับ ขอเสียงปรบมือให้กลุ่มต่างๆครับกลุ่มมททะลุฟ้า ทีอาร์นะครับขอเสียงปรบมือให้กับราษฎรครับ ขอเสียงปรบมือให้กับเฟมินิสขอเสียงปรบมือให้กับราษฎรทุกคนที่มาในวันนี้ครับ ขอขอบคุณทุกคนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับวันนี้ครับขอขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ
และวันนี้นะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าพี่จ๋ากิจกรรมของเราบริเวณหน้ารัฐสภาเกียกกายนะคะก็ได้จบลงอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะจ๊ะก่อนที่ฝนจะชะนะจ๊ะเจอกันตรงบริเวณสกายวอล์กกันต่อค่ะ คืนนี้นะคะอยู่กันค่ะดูผลโหวตการร่างรัฐธรรมนูญไปด้วยกันนะคะสกายวอล์กค่ะไปด้วยกันค่ะแต่ก่อนจะจากกันวันนี้นะจ๊ะคนละไม้คนละมือค่ะใครยังไม่ลงแก้รัฐธรรมนูญไปจ้ะและใครที่มือยังว่างอยู่นะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าพี่จ๋าฝากเก็บขยะกันคนละไม้คนละมือนะจ๊ะอ่าต้นไม้ไม่ใช่ถังขยะเนาะอ่าฝากหยิบกันคนละไม้คนละมือถุงดำจะอยู่บริเวณด้านซ้ายมือของเวทีนะคะ
ครับก็สำหรับกิจกรรมยื่นจดหมายเปิดผนึก
รบกวนด้วยจริงๆค่ะขอบคุณทุกท่านมากๆที่มาอยู่ด้วยกันถึงวันนี้นะคะ
ที่รัฐสภาเกียรติกาย วันนี้ก็จบลงแล้วนะครับแต่เรายังมีกิจกรรม
ห้าโมงเย็นสกายวอล์กแล้วเจอกันค่ะ
ที่สกายวอล์กห้าโมงเย็นอีกนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจจะเข้าไปร่วมก็ออกมาพบเจอกันได้นะครับ และสำหรับใครที่รอรับชมไลฟ์ก็ เดี๋ยวรอรับชมได้ที่เพจของเรานะครับ ขอบคุณครับที่รับชม